สวัสดีครับ วันนี้กับผม Mister Sakamoto-TH ครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับเกม จี ที เอ V ครับผมอย่างแรกเข้า Steam เอ้ยอย่างแรกเข้าเว็บ Epic Games ครับผม แล้วก็ใส่รหัสให้เรียบร้อยครับ แล้วก็มากดเข้าที่ชื่อเกม จี ที เอ V ครับผม ที่เข้าไปครับแล้วมาขึ้นแบบนี้ ให้โหลดตัวนี้ครับ รับเกมนี้ไปมันจะแจกอันนี้ไปครับผม ที่มันเป็น ดี แอล ซี G จี ที เอ ออนไลน์ครับ ที่มันแจกเงินหนึ่งล้านบาทอ่ะครับ โอเคครับ แล้วกดที่ตรงนี้ครับ สีเขียวครับ รอสักครู่ครับ ถ้ามันชื่อแบบนี้ใช่ไหมครับ ไม่กดตรงนี้ครับ ติ๊กถูกตรงนี้ครับ แล้วกดนี่ครับ สีเขียวติดทีครับ แค่นี้ครับ คุณก็จะได้รับเกม จี ที เอ V กับโค้ด สิบ ยู เอส หรือ สิบ ดอลลาร์นั่นเองครับ เอาไว้ซื้อเกมเราใช้คูปองเนี้ยลดได้ได้ประมาณ สิบ ยู เอส หรือ สามร้อยกว่าบาทนั่นแหละครับ อ่า ไม่เชื่อผมมาลองใช้ดูครับ นี่นี่นี่ครับคูปองคูปองเป็นแบบนี้ครับ ลดลดเกม คุณต้องซื้อเกมประมาณ สิบห้า ดอลครับ แล้วมันจะใช้คูปอง สิบ ยู สิบ อ๋อ สิบ ยูเรสนี้ได้ครับ เพราะมันต้องซื้อเกมเนี่ยครับ ซื้อเกม สิบห้า สิบห้า ดอลขึ้นไปครับ ถึงจะใช้โค้ด ถึงจะใช้คูปอง สิบ ยูเอส ได้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมลองดูครับ อ่า โอ้ย ผม ผมก็เพิ่งตื่นเหมือนกันครับ <laughs> ผู้ผิดผู้มั่วก็ขอโทษด้วย เอ้ย อีกหกวันครับ อีกหกวัน ผมจะมาสอนรับเกมอีกเกมหนึ่งครับ นี่ครับ <laughs> นี่ ซี วี รับแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวหาก่อนครับ นี่ครับ อ่า ไม่เอาดีกว่า เอา อันนี้นี่นี่แชร์ซีนี้ครับผม สิบหกนะครับ สิบหกจุดแปดสอง ดอลครับ ดอลลาร์ อ่า วิธีกด เอาชิบหาย อ่า วิธีกด วิธีกดซื้อก็กดที่เอา นี่ครับ คูปอง เห็นไหมครับ มีคูปอง สิบ คูปองครับ ลดเหลือ หกจุดแปดแปด เอ้ย หกจุดแปดสอง นี่ครับ ซื้อเลย <laughs> ตอนตอนซื้อก็จะซื้อไว้ PayPal ก็ได้ หรือจะซื้อไว้บัตรเครดิตก็ได้ครับ แล้วก็กดที่ตรงนี้ครับ แล้วก็กดสั่งซื้อตรงนี้ก็ได้เกมแล้วครับ โอเคครับ โอเค แล้วผมขอดูไอ้นี่หน่อยนะ เดบิต ดูไอ้ หน่วยโปรแกรม Epic Games ใส่รหัสใหม่แล้วอะไรวะเนี่ย เธอใส่รหัสจะชื่อนะครับ อุ้ยผิดแน่นอนนะ <laughs> แต่มันเตรียม Epic Games แต่แท็บแต่โต๊ดแต่ตาตื้อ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 สวัสดีอาจารย์ Mr. TH สวัสดีค่ะ ติดต่อติดต่อโอเคครับมาแล้ว อ่ะขอดูหน่อยนะ จี จี เอ ใช่ไหม จี จี เอ World War สี่ไม่ใช่ นี่ไง จี จี เอ อ๋อได้แล้ว โอเคครับผม ได้ทีได้ จี เอ มาแล้วก็ไม่ต้องทำเหมือนไอ้นี่ครับ ทำเหมือนแทแทซิน ไม่ต้องทำแบบนั้นแล้ว โอเคครับผมงั้นผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม See you again เอาไว้เจอใหม่ บาย